รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่รายการสอดรู้นะครับรายการที่จะพาทุกคนไปดูเรื่องราวต่างๆที่อยู่ในสังคมของเราเลยครับหลายๆคนเนี่ยเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยนเรศวรแล้วก็เคยเห็นว่าหอศิลป์หรือว่าหอศิลปวัฒนธรรมนะครับของมหาวิทยาลัยเนี่ยด้านในเขามีอะไรกันอยู่รวมไปถึงที่นี่เขาจะมีอะไรที่น่าสนใจวันนี้ครับกับหอศิลป์มหาวิทยาลัยนเรศวรกับนิทรรศการที่เป็นนิทรรศการประจำและก็นิทรรศการหมุนเวียนนะครับด้านในเนี่ยน่าสนใจมากๆถ้าทุกคนพร้อมแล้วผมจะพาไปบุกหอศิลป์มหาวิทยาลัยนเรศวรกันเลยครับ และตอนนี้ครับคุณผู้ชมเราพาคุณผู้ชมเดินทางเข้ามาแล้วนะครับยังหอศิลป์มหาวิทยาลัยนเรศวรที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าก่อนอื่นเลยเข้าประตูเข้ามาแล้วอากาศเย็นสบายแล้วก็เขามีการจัดวางนะครับ location ได้อย่างสวยงามมากๆและตอนนี้ครับผมอยู่กับเจ้าหน้าที่ของกองส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับพี่โจ๊กอยู่กับผมข้างๆแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่โจ๊กเองนี่คือเป็นคนที่ดูแลหอศิลป์ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
พูดถึงหอศิลป์สักนิดนึงมันเริ่มต้นเกิดขึ้นมาเนี่ยนานเท่าไหร่แล้วครับที่นี่
ก็หอศิลป์เนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับแต่ก่อนเราอยู่ที่หออ่าหอศิลป์เราอยู่ที่ตั้งในเมือง
อืม อ๋ออยู่ที่หอใน
อยู่ที่หอในครับ
หลายๆคนจะรู้จักกันนะคุณผู้ชมว่าหอ่ในหรือว่ามหาวิทยาลัยในมอในต่างๆครับผม
ใช ใช่ครับแล้วทีนี้เราก็เลยมารวมตัวกันกับพิพิธภัณฑ์ผ้า แล้วก็ก่อกำเนิดมาเป็นกองส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม
ครับ อ๋อ
มหาวิทยาลัยนเรศวรซึ่งมีดูแลในส่วนของแหล่งเรียนรู้ของมหาลัยก็คือหอศิลป์พิพิธภัณฑ์ผ้า
ครับ
แล้วก็ในอนาคตก็จะเป็นในส่วนของมิวเซียมนเรศวร
มีมิวเซียมด้วยเหรอครับ
มิวเซียมนเรศวรครับซึ่งอ่าจัดในส่วนของอ่าเรื่องราวของสมเด็จพระนเรศวรแล้วก็
โอ้ อืม ครับ
อ่าเรื่องราวของมหาวิทยาลัยนเรศวรครับ
คือรวบรวมไว้ใน museum ทั้งหมดเลยก็ต้องติดตามกันในอนาคตนะครับ
ใช่ครับในอนาคต
ต้องบอกว่าเรื่องราวของหอศิลป์เนี่ยสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมา
ใช่ครับ
เข้าประตูเข้ามาแล้ว คุณจะเจอกับพิพิธภัณฑ์ผ้ารวมไปถึงหอศิลป์ คือเราไม่รู้ถ้าเราเป็นคนภายนอกเองเองเนี่ยเราอาจจะมองว่าเอ๊ะหอศิลป์มีไว้เพื่ออะไร
ใช่
มีไว้ทำอะไร อันนี้บอกคุณผู้ชมสักนิดนึงครับอืม
ได้ครับ ก็ในส่วนของหอศิลป์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับเป็นพื้นที่ที่เปิดโอเพนให้กับทั้งนิสิต
ครับ
ศิลปินแล้วก็เครือข่ายที่อยู่ในส่วน
อือหือ
ทางด้านศิลปะเป็นพื้นที่จัดแล้วก็นำเสนอแหล่งเรียนรู้ในส่วนของงานศิลปะ
ครับ อ่า
ครับแต่ในเราผสมผสานในส่วนของงานศิลปะวัฒนธรรมเข้าไปด้วย
ครับ คำว่างานศิลปะของตัวพี่โจ๊กเองเนี่ยเป็นศิลปะที่จะต้องมีการขีดเขียนวาดระบายหรือว่ามันได้หมดเลยทั้งงานหัตถกรรมหัตถศิลป์หรืออะไรที่รวบรวมเป็นงานศิลปะทั้งหมดเลยหรือเปล่าครับ
ตามนโยบายของมหาวิทยาลัยนะครับมองในส่วนของงานศิลปะก็คือทุกส่วนที่เป็นงานศิลปะ
อืม ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นงานทางด้านการเขียนภาพงานครีเอทีฟงานสร้างสรรค์ต่างๆอย่างเงี้ยครับเราเป็นพื้นที่ที่จะสร้างความสุนทรีให้กับ
อืม ทั้งหมดเลย ครับ
ผู้คนที่มาได้เข้ามาเยี่ยมชมครับในส่วนของพื้นที่ของกองส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมเรามีพื้นที่อยู่ทั้งหมดสี่ชั้นด้วยกันนะครับในส่วนชั้นที่หนึ่งที่เดินเข้ามา
อืม ครับ อืม ครับผม
ก็จะพบกับในส่วนของพื้นที่ของหอศิลป์เราจะเป็นชั้นหนึ่งกับชั้นสอง
ครับ อืม
นะครับในส่วนของชั้นสามจะเป็นพื้นที่ของสำนักงาน
ครับ
นะครับในส่วนของชั้นสี่จะเป็นพื้นที่ในส่วนของพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระนเรศวรต้องบอกได้ว่าในส่วนของชั้นสี่เรามีองค์สมเด็จพระนเรศวรตั้งแต่ยุคมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธวิเขตพิษณุโลก
โอ้ โอ้ คุณผู้ชม
เป็นองค์เก่าองค์แก่ของมหาวิทยาลัยนเรศวรที่ต้องบอกว่าสวยงามที่สุดนะครับตรงนี้
ครับ เออ พี่โจ๊กด้านหลังของเราเนี่ยพอเราขึ้นประตูมาขึ้นบันไดมาเนาะเราเห็นถึงความสวยงามด้านหลังเนี่ยคุณผู้ชมเป็นงานศิลปะนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยผมได้มีโอกาสเดินเข้าไปใกล้ๆนี่คืองานวาดทั้งหมด
อันนี้เป็นจิตรกรรมสีน้ำมันครับของอาจารย์ศักยะขุนพรหมพิทักษ์
อืม ครับ
อาจารย์ศักยะขุนพรหมพิทักษ์เนี่ยท่านเป็นศิลปินอาวุโสกรมศิลปากรนะครับท่านก็ได้รังสรรค์วาดภาพเกี่ยวกับตำนานสมเด็จพระนเรศวรที่เป็นตำนานในส่วนของศึกยุทธหัตถี
อืม ครับ อ๋อ
นะครับเป็นจิตรกรรมสีน้ำมันขนาดใหญ่นะครับ
ครับ
จะสังเกตได้ว่าฝีไม้ลายมือของอาจารย์เนี่ยถือว่าสุดยอดระดับประเทศเลยเพราะว่า
สวยมาก ผมขนลุก
อาจารย์ก็เป็นท่านหนึ่งที่วาดพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาล
ครับ อืม
ที่เก้าได้มีความสวยงามที่สุดเลยครับตรงนี้
ครับผมสวยงามจริงๆนะครับและถ้าใครเนี่ยขึ้นมาก็คือผ่านประตูมาคุณผู้ชมครับทางซ้ายมือเนี่ยเราจะเห็นถึงองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชรวมไปถึงชุดเครื่องทรงในเรื่องของการสู้รบอะไรต่างๆนานานี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญ
ใช่ครับ ใช่ครับในส่วนของพิพิธภัณฑ์เราก็จะมีในส่วนของชุดเครื่องทรงของที่เป็นทหารขององค์สมเด็จพระนเรศวร
อืม ครับ อืม
มีจำลองในส่วนของศาสตราวุธ
ครับ
ปืนใหญ่นะครับที่จำลองให้ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมได้ศึกษาเรียนรู้
อืม ครับ
ในส่วนของเรื่องราวของสมเด็จ พระนเรศวรของพระองค์ท่านครับตรงนี้
นี่เลยคุณผู้ชมครับใครที่อยากเห็นในเรื่องของเครื่องทรงเครื่องแต่งกายต่างๆที่แบบว่าเหมือนในหนังเลยผมใช้คำนี้เลยเพราะว่ามันมีการแบบถอดแบบออกมาเนาะแต่นอกเหนือจากนั้นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมสะดุดตามากๆคือต้นคริสต์มาสที่เป็นต้นคริสต์มาสที่ไม่ได้มีใบอะของต้นที่เป็นสีเขียวแต่ว่ามันมีถึงเรื่องของงานหัตถกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องมันคือเรื่องอะไรครับ
ใช่ครับ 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 ใช่ครับอ่าในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสหรือก็จะเข้าสู่ของปีใหม่ไทยนะครับในปี
อืม ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราก็เลยเกิดไอเดียความคิดบอกว่าเราน่าจะสร้างต้นคริสต์มาสที่ผนวกกับทางด้านงานศิลปวัฒนธรรมที่เป็น
อื ม
วัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ของที่อยู่ในประเทศไทยเรา
ครับผมอืม
เราก็เลยหยิบยกในส่วนของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยลื้อ
ครับ
ที่เขาจะประดิษฐ์ในส่วนของประเพณีดอกไม้พันดวง
อืมครับผม
ที่เขาประดิษฐ์ขึ้นด้วยการนำเอาดอกไม้ต่างๆที่อยู่ในละแวกหมู่บ้านของเขามาประดิษฐ์เข้ากับเครื่องจักสาน
ครับ เป็นดอกไม้จริงๆอ๋อครับผม
เป็นดอกไม้จริงๆครับแล้วก็เพื่อบูชาพระพุทธเจ้า
ครับ
ในในส่วนของงานเทศมหาชาติ
ครับผม
เราก็เลยมองเห็นในส่วนของงานวัฒนธรรมก็เลยได้หยิบยกในส่วนตัวนั้นมาประกอบเป็นต้นคริสต์มาสที่บวกเข้ากับ
อ
วัฒนธรรมไทยกับืวัฒนธรรมของชาติตะวันตก
ม ครับสวยงาม
นะครับ สวยงามครับ
ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมครับ คือศิลปะมันไม่มีขอบเขต คราวนี้เวลาที่เราสามารถมองเห็นอะไรที่เป็นจุดดีจุดเด่นของแต่ละบทบาทของแต่ละพื้นที่
ใช่ครับ
แล้วมันเอามาผนวกกันหรืออีกอย่างหนึ่งคือทำให้มันเป็นความฟิวชั่นขึ้นมา หลายๆคนอาจจะมองว่าวัฒนธรรมที่แบบว่ามีสืบทอดอย่างยาวนานมันค่อนข้างจับต้องยาก แต่เดี๋ยวนี้เราสามารถทำให้มันจับต้องได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเราอยากสร้างความตระหนักให้กับผู้คนที่เป็นได้มาพบเห็นครับว่าเรามีของดีบ้านเรา
อืม ครับ อืม
เราน่าจะขายในส่วนของดีบ้านเราเราไม่อ่าเราควรอนุรักษ์สืบสานแล้วก็ต่อยอดนำสิ่งดีงามของเราผนวกกับวัฒนธรรมของชาติตะวันตกได้ยิ่งดี
ครับ อ่า ครับผม อืม ครับ ครับผมพี่โจ๊กวันนี้เนี่ยกับชั้นหนึ่งพาผมไปดูทั้งหมดกี่จุดดีวันนี้
ได้ครับ
เดี๋ยวเรามีทั้งหมดสองชั้น
ใช่ครับ
ชั้นแรกช่วงนี้เป็นนิทรรศการแบบไหนครับ
ในส่วนของชั้นที่หนึ่งนะครับตอนนี้เราจัดนิทรรศการผลงานในคลังสะสมของหอศิลป์มหาวิทยาลัยนเรศวรของเราต้องบอกว่าผลงานในคลังสะสมของเรามีมากกว่า
อ่าครับผม
สี่ร้อย กว่าชิ้น
เยอะมากคุณผู้ชมครับ
เราก็เลยหยิบยกมาในส่วนของบางส่วนครับเพื่อจะแสดงในส่วนของนิทรรศการที่เข้ากับช่วงฤดูกาลก็คือในนิทรรศการ
อืม ครับ อ่าฤดูหนาวอะไรแบบนี้
อ่าใช่ครับเราเลยตั้งโจทย์ขึ้นมาว่าเป็นนิทรรศการ Season Change
Season Change
ฤดูกาลแห่งความสุข
อืมดีมากๆอันนี้คือชั้นหนึ่ง
ใช่ครับ
ชั้นที่สองตอนนี้มี
ชั้นหนึ่งครับ
Exhibition ที่แบบว่าเขามีหมุนเวียนถูกต้องไหมครับ
อ่ามีหมุนเวียนครับ
ครับผมคืออะไรครับ
ในส่วนในส่วนของชั้นที่สองนะครับเรามีนิทรรศการที่เป็น นิทรรศการหลักเลย ห้องนิทรรศการหลักของเราจะเป็นห้องจัดแสดงผลงานของศิลปินแห่งชาติ
อ๋อครับผม
ที่มีผลงานของศิลปินแห่งชาตินะครับ
อืม
จำนวน ยี่สิบห้า ท่าน
นี่
อุบไว้ก่อนนะครับ ต้องขึ้นไปดูว่า
ครับ อ่าเดี๋ยวขึ้นไปดู
มีผลงานที่โดดเด่น
ครับ
ชิ้นไหนบ้างนะครับที่ท่านศิลปินได้มาเวิร์กช็อปแล้วก็ได้มอบให้กับมหาวิทยาลัยของเรา
อ่า ครับ ครับเดี๋ยวให้พี่โจ๊กเนี่ยพาผมไปดูที่นิทรรศการชั้นหนึ่งกันก่อนเลยเป็นการรวบรวมผลงานนะครับที่อยู่ในคลังแล้วก็มาในธีมที่แบบน่ารักมากๆคือ
ได้
Season Change นะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามเราทั้งสองคนไปดูกันเลยครับ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็เดินเข้ามาในนิทรรศการหรือว่า Exhibition ชั้นหนึ่งนะฮะเราอยู่กับธีมของ
ใช่
Season Change ที่บอกไปแน่นอนว่าเมื่อสักครู่เนี่ยผมได้ลองเดินดูและแต่ละพื้นที่นี่เขาก็มีแบบที่มาที่ไปแนวคิดแรงบันดาลใจมากมายเรามีการจัดแสดงแบบออกมาให้เป็นรูปแบบไหนยังไงบ้างครับพี่โจ๊ก
ก็ในส่วนของนิทรรศการ Season Change นะครับ ก็ถ้าชื่อภาษาไทยก็คือฤดูกาลแห่งความสุขครับ ก็จะเป็นเราจัดในส่วนของอ่าชื่อที่จะมาครอบคลุมในส่วนของผลงานที่เป็นผลงานที่อยู่ในคลังสะสมของเรานะครับก็จะแบ่งเป็นในส่วนของ
ครับ อืม
สาม ฤดู
ครับ
นะครับ สาม ฤดูแล้วก็ฤดูมีฤดูฝนฤดูร้อน
ครับผม
ฤดูหนาวนะครับ
อ่า
ทั้ง สาม ฤดูเนี่ยเราเอามาจัดในส่วนของธีมที่เป็นฤดูต่างๆ
ครับ
ที่เพื่อที่จะให้เกิดในแต่ละฤดูที่ผ่านๆไปเนี่ยทุกคนแสวงหาความสุนทรีความสุขในแต่ละฤดูครับ
อื ม ครับผม อืมมันน่าสนใจมากๆคุณผู้ชมครับซึ่งนัยยะของการที่เขาได้ถ่ายทอดออกมาเป็นชิ้นงานที่เป็นงานศิลปะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันออกมาจากความรู้สึกถ่ายทอดออกมาผ่านอารมณ์เพราะฉะนั้นแล้วนอกกว่าจะรังสรรค์ผลงานสักชิ้นหนึ่งผมคิดว่ามันต้องใช้เวลามากๆ
ใช่ครับ ผลงานที่ศิลปินได้รังสรรค์ขึ้นแล้วก็ได้มอบให้กับมหาวิทยาลัยแต่ละชิ้นนะครับ
อืม
ถือได้ว่าเป็นผลงานที่สุดยอดนะครับที่ศิลปินได้รังสรรค์และก็กลั่นกรองออกมานะครับ
ครับ ครับ
เราก็เลยได้หยิบยกในส่วนของผลงานต่างๆนะเข้ามาสอดผสานในของธีม
อืมครับ ครับ
นะครับ ในแต่ละฤดู
พี่โจ๊กผมชอบผลงานหนึ่งมากๆเมื่อสักครู่ผมแอบมีโอกาสได้เดินไปแล้วก็ได้ถามพี่โจ๊กด้วยนั่นก็คือชิ้นงานของช่วงของฤดูร้อน
ใช่
มันจะเป็นการใช้เทคนิคของการนำโคลนคล้ายๆดินโคลนอะ มาทำให้เกิดเป็นรอยแตกโดยผ่านเทคนิคอะไรสักอย่างหนึ่งอะอันนี้คือผลงานของอะไรนะครับ
อันนี้ผลงานชิ้นนี้จะเป็นผลงานของศิลปินนะครับที่ได้มา
ครับ
เวิร์กช็อปที่มหาวิทยาลัยของของเรา แล้วก็เป็นเทคนิคของเขาโดยการนำดินเหนียวครับ
ครับ อือหือ
มาผสมผสานในส่วนผสมของเป็นสูตรของศิลปินนั่นเอง
ครับ
แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานลงบนเฟรมผ้าใบ
อ๋อ
แล้วก็ก่อให้เกิดความแตกระแหงของชิ้นงาน
ครับ เนี่ย
ซึ่งชื่อผลงานของเขาก็คือ อ่า The Power of Nature
ครับผม
นะครับก็คือพลังของธรรมชาตินั่นเอง
เนี่ยนี่คือพลังของธรรมชาติที่มันสอดแทรกผ่านเทคนิค
นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วตรงเนี้ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะส่วนใหญ่นักศึกษานิสิตหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาเดินทางกันมาเขาชื่นชอบไหมครับ
เขา
กับ Season Change
อ่าเขารู้สึกชื่นชอบในส่วนของนิทรรศการ
ครับ
Season Change นะครับเพราะว่าตอบโจทย์ในส่วนของเพราะว่านิทรรศการ
อืม
Season Change ก็คือทุกคนแสวงหาความสุขในแต่ละฤดูนะครับแต่ละฤดูบางคนอยู่ในช่วงฤดูฝนอาจจะมีความทุกข์ความเศร้า
ครับ อืม อืม ครับ อืม
แต่ในเมื่อฤดูผันเปลี่ยนไปคนเราก็ผันเปลี่ยนไปก็คือสร้างกำลังใจ
อารมณ์มันก็เปลี่ยนแปลง
ใช่ครับสร้างกำลังใจให้กับตัวเองแสวงหาความสุขให้กับตัวเองเพื่อความหลุดพ้นนั่นเองครับในความทุกข์
เออ ครับ ครับ คล้ายเออคล้ายๆกับที่บอกว่าถึงแม้ว่าตอนกลางคืนมันจะมืดแต่เช้ามามันก็สว่าง
สว่างครับ
คือทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ คุณผู้ชมครับวันนี้เราถือว่าเราได้มาเสพงานศิลปะกัน
ใช่ครับ
แล้วก็งดงามมากจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราเดินอีกสักครู่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันชั้นสองเลยคุณผู้ชมครับกับชั้นสองที่เขามีการรวบรวมผลงานของศิลปินแห่งชาติ แล้วก็ที่อุบเอาไว้ด้วยใช่ไหมครับว่ามีใครกันบ้างอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตามเราทั้งสองคนขึ้นไปที่ชั้นสองกันเลยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับเดินขึ้นมาที่ชั้นสองแน่นอนอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นรายการนะครับว่าที่ชั้นสองเนี่ยจะมีผลงานของศิลปินแห่งชาติอยู่ที่นี่ด้วย
ใช่ครับ
ครับผมเราเก็บรวบรวมมานานขนาดไหนครับผลงาน
ก็ถือได้ว่าผลงานของศิลปินแห่งชาติแต่ละท่านนะครับที่เรามีอยู่ที่จัดแสดงห้องนิทรรศการหมุนเวียน
ครับ
อ่านิทรรศการอ่าห้องห้องนี้นะครับก็จะมีจำนวน
ครับ
ยี่สิบห้า ท่านนะครับ
ยี่สิบห้าท่านแต่บอกก็ไม่น่าจะหมดครับคุณผู้ชมเอาที่แบบท่านดังๆดีกว่าที่แบบหลายๆคนรู้จักมีใครบ้างครับ
ได้ครับก็จะมีท่านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี
ครับ
นะครับท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์แล้วก็ท่านอาจารย์กมลทัศนาชลีนะครับ
ครับผม
ต้องบอกบอกได้ว่าผลงานของแต่ละท่านเนี่ยมีฝีฝีไม้ลายมือที่ยอดเยี่ยมเลยื
อ มครับผม
นะครับอย่างเช่นอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์กมลทัศนาชลีเนี่ยสองท่านเนี่ยได้เคยมาเวิร์กช็อปที่มหาวิทยาลัยของเรา
ครับ อืม ครับ
นะครับเมื่อปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบนะครับ
อื ม
แล้วก็ได้ฝากผลงานไว้ให้กับมหาลัย
ครับผมต้องบอกว่าทุกชิ้นงานครับคุณผู้ชมถือว่ามีคุณค่าทางจิตใจมากๆเพราะว่าแน่นอนว่าศิลปินแห่งชาติบางท่านนะครับในปัจจุบันนี้ก็อาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้วแต่ว่าก็ยังทิ้งผลงานที่เป็นงานศิลปะเอาไว้ให้พวกเราได้เสพกันต่อไปแต่ต้องพูดถึงเลยว่าในเรื่องของผลงานแต่ละท่านเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอย่างนี้คือเขาจะมีแบบว่าแนวหรือว่าลายเส้นที่แตกต่างกันถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ศิลปินแห่งชาติแต่ละท่านนะครับ จะมีความเป็นตัวตนหรืออัตลักษณ์ของแต่ละท่านนะครับ
อืม
ที่เป็นการรังสรรค์ผลงานที่มีความอ่าสร้างสรรค์ผลงานไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ อา
อย่างเช่นอ่าผลงานที่เรามีผลงานของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับ
ครับ
ถือได้ว่าเป็นผลงานที่เมื่อเด็กๆ หรือว่าผู้เข้ามาเยี่ยมชมแล้ว
ครับ
เขามาดูเขาจะเกิดความรู้สึกอืมนี่เหรอคือผลงานของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์แต่อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ให้ผลงานที่เป็นผลงานตั้งแต่อาจารย์สมัยที่อาจารย์ได้ทุนไปที่ประเทศศรีลังกา
เออ ครับ อ๋อ
เป็นผลงานที่ไม่ได้มีอ่าไม่อ่าเราจะมองนึก
หาที่ไหนไม่ได้อะผมมองว่าอื่
ใช เป็นผลงานตั้งแต่ลายเส้นดรออิ่ง
ม ครับผม
นะครับที่อาจารย์ให้คอนเซปต์บอกว่าเมื่อเด็กๆเขามาดูหรือผู้ที่เขามาเยี่ยมชมมาดูผลงานอาจารย์เขาแล้วเขาจะไม่เกิดความท้อเขาก็สามารถที่จะเป็นศิลปินผู้ยิ่งใหญ่เหมือนอาจารย์ได้
ครับ อืม ครับ อ๋อ
ถ้าหากเด็กๆนั้นเริ่มฝึกอ่าหัดฝึกฝนขีดเขียน
อืม ดีมากเลยอะ
ทุกวันเหมือนอาจารย์ก็เป็นศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ได้ครับ
ครับ ก็คือท่านเนี่ยไม่ได้เอาในผลงานที่ประสบความสำเร็จแล้วมาไว้ที่นี่ให้เด็กๆได้ดูแต่ว่าเขาเอาจุดเริ่มต้นกว่าเขาจะเดินทางมาถึงปัจจุบันนี้ที่เป็นลายกนกลวดลายสวยงามมีงานปั้นงานอะไรที่ออกมาสวยงามคือวันนี้อยากให้ทุกคนมาดูใครที่กำลังรับชมรายการของเรานะคุณผู้ชมเพราะที่นี่เนี่ยนอกเหนือจากงานศิลปะแล้วยังมีนี่เลยงานแบบเป็นงานปั้นงานหล่อขึ้นมาที่มีความสวยงามมากๆทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับก็
ครับ
อยากจะให้ทุกท่านที่ที่ผู้รับชมนะครับก็เข้ามาเยี่ยมเยือนของเราได้นะครับเพื่อมาดูอะไรครับมามาดูเพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะครับสร้างความสุขสุนทรีในการชมงาน
ครับ ครับผม อืม
ศิลปะนะครับเพื่อที่จะนำไปต่อยอด
ครับ
ในชีวิตของของตัวเราได้
อีกอย่างหนึ่งนะผมมองว่าคำว่าศิลปะมันไม่มีคำว่าผิดไม่มีคำว่าถูก
ใช่
มันคืองานที่เราจะสามารถเสพแล้วก็ดึงอารมณ์ของเราเข้าไปในงานศิลปะนั้นๆได้ด้วยหรือไม่นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเดินดูตรงนี้กันสักครู่หนึ่งครับคุณผู้ชมแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ต้องบอกว่าเป็น exhibition หมุนเวียนหรือว่านิทรรศการหมุนเวียนนะครับคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงของคำว่าหลอนนั่นก็คือช่วงของเทศกาลฮาโลวีน
ใช่ครับ
เนาะเขาก็จะมีแบบการสร้างบรรยากาศที่นี่ด้วย
ใช่
อ่ะคุณผู้ชมจะเป็นอย่างไรจะน่ากลัวขนาดไหนเดี๋ยวไปพบกันเลยครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศของความขนลุกอยู่พอสมควรเนาะพี่โจ๊ก
ใช่
คือในส่วนนี้คือถือว่าเป็น exhibition ที่มีการหมุนเวียนตามช่วงฤดูกาลหรือว่าช่วงนี้เทศกาลต่างๆ ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้เราอยู่กับช่วงของฮาโลวีน
ใช่ครับ
ช่วงปลายปีมักจะต้องมี exhibition แบบนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
เอ่อทำไมเขาถึงแบบว่ามีการจำลองเอาเรื่องของความน่ากลัวมาไว้ที่นี่ด้วยเพื่ออะไรอะครับพี่โจ๊ก
อ๋อ อันเนี้ยต้องบอกด้วยว่าเป็นนิทรรศการหมุนเวียนที่เป็น Special Event นะครับ
ครับ
เราต้องการที่จะให้นิสิตนักศึกษาและผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยได้มาสัมผัสนะครับในช่วงเทศกาลต่างๆ
ครับ
ถ้าเป็น
อืม
ในส่วนของฮาโลวีนอย่างเงี้ยครับ เราเล็งเห็นบอกว่าเป็นถ้าเป็นผีไทย
ครับ
นะครับ เราก็เลยจัดธีมผีเพื่อที่จะให้อ่าผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยเขาได้มา
อืม
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับได้มาสัมผัสถึงบรรยากาศของเทศกาลนั้นๆ
ครับ เป็นบรรยากาศที่ทำถึงมากนะครับพี่โจ๊ก อันนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่เราจัดนิทรรศการแบบนี้แล้ว เราได้รับความร่วมมือจากน้องๆนิสิตด้วยหรือเปล่าครับ
ได้ครับ ก็ถือว่าได้รับผลตอบรับดีมากเลย
อืม
ในส่วนของนิทรรศการหลอนหรือผีไทยอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตั้งแต่ที่เราเปิดนิทรรศการมาตั้งแต่ช่วงฮาโลวีนตั้งแต่
อืม ครับ ครับ
เปิดมานะครับ รู้สึกว่ากระแสตอบรับจากน้องๆที่เข้ามาเยี่ยมชมเนี่ย
อืม
ผลดีมากนะครับน้องๆบางคนก็บอกว่าน่ากลัวไม่กล้าเข้ามา
ครับผม มันก็น่ากลัวจริงๆฮะ
นะครับตรงนี้
เออแล้วก็บางคนก็รู้สึกว่าโอเคชิลๆ เอาเป็นว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดดึงดูดละกันสำหรับให้อ่าให้คนทั่วไปหรือว่าทุกคนเลยที่มีส่วนสำคัญในการร่วมด้วยในการสืบสานศิลปะ
ใช่ครับ
ให้คงอยู่ต่อไปเนี่ยเขาได้เข้ามาที่นี่
ใช่ครับ ได้
แล้วก็มาเสพร่วมกันถูกต้องไหมครับที่นี่ก็จะมีการรวบรวมฮะสร้างบรรยากาศมีการนำเรื่องราวตำนานถูกต้องไหมครับของผีต่างๆที่เป็นผีไทยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าผีแม่นาค
เออ ครับ
นะครับ ผีกระหัง ผีกระสือ
ครับ
นะครับ แล้วก็ผีที่เป็นผีต่างๆของผีไทยนะครับ
อา ครับ
เราต้องการที่จะสื่อให้เด็กๆเขารู้สึกแบบมีความสุขสนุกสนานนะครับ
ครับ อืม
เมื่อได้เข้ามาในพื้นที่แห่ง
ครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดดึงดูดนะครับที่ทำให้นิสิตนักศึกษานักเรียนและบุคคลทั่วไปเนี่ยเข้ามาเสพงานด้านศิลปะกันที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปคุยกันด้านหน้านะคุณผู้ชมครับสำหรับแนวทางการวางไว้เนาะถึงปฏิทินใครที่อยากเดินทางมาที่หอศิลป์เดี๋ยวจะได้รู้ว่าตลอดทั้งปีเขามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปพบกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้พาทุกคนนะครับไปทัวร์หอศิลป์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะฮะเชื่อว่าทุกคนก็คงจะได้ได้ทราบได้เห็นนะฮะแต่ที่จริงแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยมาที่นี่กันมากกว่า ในเรื่องของการวางแผนครับตลอดทั้งปีเรามีกิจกรรมอยู่ที่เป็น
ใช่
Exhibition หมุนเวียนถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือเราวางแผนไว้ยังไงบ้างครับ
ก็ในส่วนของนิทรรศ อ่า นิทรรศการนะครับที่เราเตรียม แพลน จัดแสดงนะครับ เราเตรียม แพลน ทั้งปีเลย
ครับ
นะครับ ในส่วนของเดือน อ่า ธันวาคมนะครับ ในส่วนของชั้น สอง ก็จะเป็นนิทรรศการบุญ
ครับ
นะครับ ในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์
ครับ
นะครับ เราจะจัดในช่วง อ่าเทศ
วาเลนไท น์อา
วาเลนไทน์ แล้วก็เทศกาล Fun Fair
ครับผม
นะครับ เราจะมีจัดที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็มี
อืม
แพลน ยาวตลอดทั้งปี หกแปด เลย
อาเอาเป็นว่าต้องมานะครับก็คือเขาเปิดโอกาสให้กับทุกคนเลยไม่ใช่แค่นิสิตในมหาวิทยาลัยอย่างเดียวนะครับคุณสามารถเดินทางเข้ามาได้เลยจะต้องติดต่ออะไรยังไงเผื่อมาเป็นหมู่คณะใหญ่ๆครับ
ใช่ครับ ถ้ามาเป็นหมู่คณะนะครับ สามารถติดต่อที่ อ่า กองส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ ห้า ห้าเก้าหก
ครับ
หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด ครับ
อาติดต่อมาได้เลยนะครับแล้วก็
ได้เลยครับ
book ไว้ได้เลยว่าจะมามีวันปิดไหมครับปิดทำการวันไหนอะไรยังไง
อ่าเราจะปิดทำการ เราเปิดทุกวันครับ
ครับ
เราจะปิดทำการในวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่เป็นวันหยุดยาว สามวัน
อ๋อครับผม
นะครับ ตรงนี้ครับ
เสาร์อาทิตย์ก็เปิดเหรอครับ
เสาร์อาทิตย์เราก็เปิดครับแต่เราจะหยุดยาวแค่นั้น
อ๋อดีมากๆเลย ครับผม
ถ้าเป็นช่วงวันหยุดยาวที่เป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือว่าเสาร์อาทิตย์จันทร์ครับ
ครับ มาได้เจอพี่โจ๊กไหมครับ
อ่า ก็มี เราจะมีเจ้าหน้าที่ที่
<chuckles>
อ่า สับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับ
ครับ
อยู่ทั้ง สี่ ท่านครับตรงนี้
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่โจมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับและพาเราเข้าไปทัวร์หอศิลป์มหาวิทยาลัยนเรศวรกันด้วยหวังว่าทุกคนนะครับถ้ามีโอกาสแวะเวียนมาที่จังหวัดพิษณุโลกรวมไปถึงนะครับถ้าผ่านไปผ่านมาเข้ามาทำธุระในมหาวิทยาลัยอย่าลืมเข้าไปเสพงานศิลป์ไปพร้อมๆกันนะครับแล้ววันนี้รายการสอดรู้ของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปทัวร์เรื่องอะไรกันบ้างอย่าลืมติดตามกันวันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
โทรทัศน์แห่งประเทศไทย ทางเลือกใหม่ของปวงชน